สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะในชุดรอบเช้าของเรามาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบเช้านี้ของเรานะครับเป็นเช้าที่ต้องใช้ว่าพระเยอะๆแน่นๆฐานเลยพี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะพี่นะครับในช่วงวันจันทร์ในเช้าๆนี้นะครับก็ลองดูสิพี่นะมีอะไรถูกอกถูกใจพี่ๆบ้างนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะพี่นะหนึ่งชุดอีกเช่นเคยนะครับมาเลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรกนะครับรายการแรกนะพี่นะในชุดเช้านี้นะครับโอ้พาเยอะแยะเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะครับลองรับชมดูนี่รายการแรกเริ่มต้นด้วยเนื้อโลหะนะครับไปได้เนื้อโลหะเข้ามาองค์นึงโอ้โหนี่เก่าจัด เดี๋ยวผมต้องค่อยๆแกะจากซองเลยนะ ป้าผมต้องค่อยๆแกะจากซองเลยพี่ดูเนื้อโลหะเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้พี่นะครับยันนี่แบบหนาแน่นนะแต่เป็นเนื้อโลหะพี่นะครับโอ้โหยันไม่เคยจืดจางเลยนะครับเห็นไหมยันเก่ายันหนาแน่นนะครับยันเก่ายันหนาแน่น โอ้โห สวยจริงเอา300 บาทนะครับ300 บาทไหมรายการแรกของเราพี่เนี่ยองค์ต่อไปครับพี่อันนี้น่าจะเป็นกระไหล่เงินนะผมดูแล้วดูดิแล้วเหรียญนี่กริปเลยไหม3โค้ดพี่นี่ด้านบน1นี่ตรงสังกติ2ด้านล่าง3นะครับ3โค้ดครับพี่ หลวงปู่หมุนนะครับพี่ดูประคำเนี่ย พี่ดูเม็ดประคำเนี่ยไหมเป็นเม็ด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 เลยพี่นะเรียงกันมาแบบอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเหรียญสวยคมชัดลึก ปู่หมุน เอา300นะหลวงปู่หมุนนะปู่หมุนเอาไป300 บาทนะครับ หลวงปู่หมุน300เหรียญนี้เลยพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเหรียญพ่อแก่ครับพี่นะครับกระไหล่ทองหลังตะโพนนะ เนี่ยหลังตะโพนนี่พี่นะครับอันนี้จริงๆได้สวยเลยล่ะ ปี13บล็อกวงเดือนพี่ เอา300บล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนเอา300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับพี่นะครับดีดน้ำมนต์อันนี้คือแบบเนื้อโลหะแบบถึงยุคอะนะครับไม่ต้องเกี่ยงเราไม่ต้องเถียงกันเลยพี่นะครับเนื้อโลหะต้องใช้ว่าเนื้อโลหะถึงยุคเลย เอาอีก300นะครับกิ่งวังกระโจมหรือกิ่งหลวงพ่อเขียนนะครับอันนี้ถึงยุคแน่นอนนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่ดูเนี่ยขี้ตาสามชายพี่ดูโลหะได้เลยเนี่ยองค์นี้นะพี่นะครับเจ้าของเดิมบอกว่าเขาล้างมาก่อนนะครับล้างเพื่อทำความสะอาดพระนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาจะล้างทำไมนะครับผมแต่เนื้อเนี่ยบอกคำเดียวเลยพี่นะไม่เหมือนเนื้อทั่วไปเห็นไหมรอยหยอดรอยเทนะครับพระสวยจริงๆพระองค์นี้นะพี่นะครับดูดิฟอร์มพิมพ์ธรรมชาติเห็นไหมขี้ตาสามชายอ่ะ300 บาทนะครับก็ไม่ได้รุนแรงนะพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นห้าเหลี่ยมครับพี่นะครับหลวงปู่เหมือนนะครับวัดกำแพงนะครับดูดิหรือจะเป็นหลวงปู่เจียมหลวงปู่เหมือนประมาณนี้นะพี่นะหลังตารางคาบทองบางๆแบบประปราย เห็นไหมคาบทองบางๆแบบประปราย300 บาทนะครับเพราะว่า300ราคาแบบเขาเรียกราคาแบบรอบเช้าๆพี่นะครับราคาแบบรอบเช้าๆพี่นะครับนี่เลยพี่เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับแบบไม่ต้องแกะกรอบนะครับเนื้อเหลืองหล่อวัด05หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ในพี่นะพิมพ์ใหญ่เอครับพี่นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับหล่อวัดนี่เขาต้องหล่อแบบธรรมชาติพี่นะหล่อสวยหล่อเดิมหล่อธรรมชาติ เห็นไหมหล่อวัด พี่เอ้ยนะหล่อวัดเนื้อแบบนี้แล้วก็ นะครับไม่ต้องกันแล้วพี่ นะครับนะไม่ต้องกันแล้วพี่ดูเนื้อดิ หล่อวัด300นะครับเตารีดเอนะครับเนื้อเหลืองหล่อวัด นะครับแล้วก็ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ วัดกลางคลองข่อย เนี่ยพี่จ๋านี่คือวัดกลางคลองข่อยครับพี่ดูเนื้อเนี่ย วัดกลางคลองข่อยเนื้อยังสวยพี่เนื้อยังสวยนี่ยังเดิมเลยดิ อยู่ในกรอบนะเก่าจัดเลยพี่นะวัดกลางคลองข่อย วัดกลางเอา300 บาทนะครับสมเด็จวัดกลางคลองข่อยกับพี่นะครับกรอบเขาเรียกว่ากรอบใช้กรอบแขวนมา300 บาทนะครับสมเด็จวัดกลางคลองข่อย แล้วก็แซยิดกับพี่นะครับหลวงปู่ภู นะครับสมเด็จแซยิดหลวงปู่ภูเนื้อสวยเนื้อเดิมกับพี่นะครับมีร่องรอยการติดกาวไว้ด้านหลังไว้นะดูดิ แซยิดหลวงปู่ภู เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อธรรมชาติพี่แซยิดนะ เนี่ยเอา300แซยิดหลวงปู่ภู300 บาทนะครับแล้วก็เปิดโลกอันนี้เนื้อดำครับพี่แกร่งมากเลยเปิดโลกครับพี่ นะพี่ดูลายนิ้วมือดิโอ้โหพี่เอ้ยน้ำเนื้อแบบดูดิ ถึงก็แบบเรื่อมเลยอะโอ้เรื่อมแบบเรื่อมด้วยความแกร่งนะ เห็นไหมพี่นะเรื่อมด้วยความแกร่งนะ เอา300 บาทนะครับนี่ผมรัว300ก่อนเลยนะครับเพราะผมก็ดูผี นะครับทางเรารัว300ก่อนเลยพี่นะครับผมรู้พี่ๆแบบชอบแบบความมันเล้าใจในพี่นะในช่วงเช้าๆนะครับองค์นี้จะเป็นพระผงกระดูกผีวัดโพพี่ เร้าใจแน่นอนดูเนื้อดิ ดูเนื้อดิเร้าใจแน่นอน นะครับพระผงกระดูกผีวัดโพเอา300 บาทนะครับผงกระดูกผีวัดโพ300แล้วก็องค์นี้เป็นปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพี่นะครับเนื้อแดงนะ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า300 บาท นะครับ300แล้วก็เหรียญนี่พี่นี่เหรียญหลวงพ่อเดิม82นะ นะครับเหรียญ2482ครับพี่นะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิม เนื้อชัดเจนพี่นะเนื้อชัดเจนและเนื้อธรรมชาติ หลวงพ่อเดิม เอา300 บาทนะพ่อเดิม รีราหนังตะลุงครับพี่นะครับองค์นี้อาจจะเป็นของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับลีลานะอาจจะเป็นของหลวงปู่เพิ่มครับพี่แต่เนื้อการลงรักเนี่ยเก่าจริง นะครับเนื้อร่องรอยการลงรักอะไรเงี้ยนะพี่นะครับต้องใช้ว่าเก่าจริงครับพี่ เก่าจริงไม่ต้องไปแอบอิงนิยายครับพี่เอา300นะครับรูด300มาเลยรูด300ไปเลยนี่ดูองค์นี้เนี่ยดูเขาเรียกไปใช้เนี่ย ชีราอินโดจีนพี่เหลืองอมเขียวนี่พี่นะเขาเรียกว่าเขียวขันลงหินนะครับเขียวขันลงหินครับพี่นะครับเหลืองอมเขียวเขียวจริง ชีราอินโดจีนนี่พี่นะครับผมพยายาม จะแบบส่องให้ดูแบบเห็นในเนื้อในแบบชัดเจนนะ เห็นไหมเห็นในเนื้อในอย่างชัดเจนพี่นะ อินโดจีนตรงนี้พี่นะครับตะไบเดิมๆเลยเนี่ย เก่าเก่าปึ๊กเลยเอา300นะครับ ผมจัดให้พี่ๆสมาชิกนะพี่นะ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับ7 ชั้นเนี่ยพี่ฐานเป็นเรือเลยเนี่ย มุมบนกระเทาะนิดนึงนะเนี่ยดูดิอาจจะแบบว่าเขาได้อะไรกระเทาะจากเจ้าของเดิมเขา แนว7 ชั้นครับพี่วัดเกตนะ ผมเอาแค่300เนี่ยผมแบ่งปันให้เช้าๆเลยพี่นะเช้าๆเลยพี่ในแอป300 บาท แบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกนะ300 บาทนะครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับแล้วก็สมเด็จอรหังนะครับอรหังเนื้อสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้นะดูดิดูไม่ว่าจะเป็นเส้นจีวรเห็นไหมเส้นจีวรร่องรอยการกดนะครับเส้นจีวรและร่องรอยการกดนะครับด้านหลังก็จะเป็นอรหัง นะอรหังแล้วมวลสารนี่แน่นมากแน่นครับพี่ๆมวลสารนี่แน่นมากเอา300 บาทนะครับสมเด็จอรหังแล้วก็สมเด็จอีกหนึ่งองค์ก็พี่อยู่ในกรอบสแตนเลส นะครับองค์นี้จริงๆผมดูเป็นเจดีนะครับเจดีนะพี่นะดูคราบดิ แล้วเนื้อเขาจะแกร่งเห็นไหมเขาจะมีความเรื่อมความใสนะครับและมีเม็ดมวลสารในเนื้อพระนะพี่นะ เห็นไหมเนื้อเขาจะแกร่งนะพี่นะเนื้อเขาจะแกร่งครับพี่ค่าแป้งเดิมด้วยค่าแป้งโรยพิมพ์อ่ะ แล้วไม่ใช่พระที่ธรรมดาทั่วไปนะครับแบบนี้ทั่วไปไม่มีครับพี่ แบบนี้ทั่วไปไม่มีแน่นอนนะครับนี่เป็นพระบ้านๆเลยเอา300บอกผมแล้วกันเจดีอยู่ในตลับสแตนเลสนะพิมพ์เจดีวัดระฆัง จัดไปพี่300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่องค์นี้จะเป็นเทวรูป ต้องใช้คำว่าเป็นเทวรูปครับพี่เขาลงรักปิดทองไว้นะนี่เขาเรียกว่าปิดทองร่องชาติไว้นะนี่ดูคราบชาติเด็ชาติแดงเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่อันนี้พระชาวบ้านนะครับดูชาติแดงดิ เนี่ยพี่นี่เป็นเทวรูปน่าใช้เลยนี่ตัวจริงเสียงจริงแล้วดูเนี่ยเห็นไหมดูคราบหยักใยเห็นไหมคือเป็นพระที่เขาใช้งานกันจริงๆครับพี่นะครับไม่ต้องไปแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยครับเห็นไหมนี่เดิมแน่นอนพี่เห็นไหมแค่ไม่ต้องส่องเนื้อยังออกเขียวเลยพี่เนื้อมันเก่าจริงอ่ะแล้วดูพิมพ์เห็นไหม ไม่ใช่พระแบบหล่อมาใหม่ๆอ้วนๆบวมๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เอา500นะครับคือเราแบ่งปันพี่ได้พุทธคุณแน่นอนนะครับที่แบ่งปันเนี่ยพี่ได้พุทธคุณแน่นอนนะครับแล้วก็พระคงเนี่ยกูเก่าดูเนื้อเนี่ยดูคราบเลย เห็นไหม บางท่านบอกกรุเทศบาลหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมว่าน่าจะเก่ากว่าเพราะว่าหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นรอยย่นของเนื้อดินนะครับรอยย่นเห็นไหมรอยเซ็ตตัวมันจะย่นหมดแล้วเห็นไหมแต่พระเขาไม่ได้แขวนนะครับพระเขาไม่ได้ใช้เลยนี่เขาเก็บมาใส่ซองไว้เอา300พระคง นะครับพระคง300แล้วก็องค์นี้จริงๆผมดูเป็นปีรันนะ เนี่ยพี่นับดูเป็นปีรันนะออกเขียวหน่อยๆนับออกคราบหน่อยๆนะออกเขียวหน่อยออกคราบหน่อยนะผมดูเป็นปีรันนะ หรือใครจะดูขัดแย้งก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองเป็นปีรันพี่ เนี่ยเป็นพระนั่งอยู่ด้านในแล้วก็จะเป็นซุ้มนะ เอา300นะผมไม่ได้เนี่ยพี่นะผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหราคาแบบเนาะแบบแบ่งเลยนะครับผมบอกแล้วใช้คำว่าแบ่งครับพี่อันนี้พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยมก็พี่อาจจะมีคราบดำๆนะผมไม่มั่นใจว่าเป็นคราบเบ้าหรือลักนะองค์เนี้ย เนี่ยพี่ดูคราบเลย เห็นไหมผมไม่มั่นใจที่นะว่าเป็นรักหรือเป็นคราบเขาพี่ช่อเดิมพี่ดูดิดูรอยช่อเนี่ย ช่อเดิมนะครับคือการต่อช่อเนี่ยพี่บางทีอ่ะตูดเขาจะเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเป็นไปได้นะครับแต่รอยต่อช่อต้องช่อเดิมเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าเอาทองเหลืองไปติดไว้เฉยๆทำเป็นช่อไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนี้คือรอยช่อที่โผล่มาจากด้านในเนื้อเขาจริงไหมเป็นรอยช่อ อันนี้เอา500นะครับแต่จริงๆมันจะมีอีกอย่างนึงก็คือว่าเอาทองเหลืองไปติดแล้วก็ตัดออกทำแต่งเป็นช่อนะครับมันมีหลายแบบนะพี่นะครับต้องคอยดูให้ดีนะครับต้องคอยดูให้ดีแล้วก็องค์นี้จะเป็นปีรัน นะปีรันที่พี่ดูไข่ด้วยเห็นไหมดูไข่ดูธรรมชาติอันนี้ เขากระเทาะออกไปเองนะครับเขากระเทาะออกไปเองโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวช่วงนี้นะก็เทาะเองนะพี่นะกระเทาะเองเลย แต่พระเดิมแน่นอนพี่เอา500อันนี้คือปีรันแบบเนื้อหาแบบชัดเจนอะเอา500 บาทนะครับ ปีรันเนื้อหาชัดเจนนี่องค์เนื้อพี่ดาวอันนี้นิยมเอ นะครับพี่ดูดินิยมนะพี่นะนิยมมีมือรองนะเนี่ยน่าจะเป็นมือรองนะข้างล่างเห็นไหม พิมพ์นิยมเนื้อเขาจะสวย เนื้อเขาจะมีความเรียกอะไร ความจัดจ้านนะครับในเนื้อพระแล้วพระทรงนี้สวยมากดูดิอยู่ในตลับเหมือนจะเป็นตลับพุกเลยนะ เนี่ยดูเนื้อดูหน้าดูตาเนี่ยไหมเนื้อโลหะก็ต่างจากทั่วไปแล้วพี่แค่โลหะและความเก่านี่ก็ต่างจากทั่วไปแล้วพี่ เอา300 บาทนะครับถือว่าแบ่งปันนั้นแล้วก็องค์นี้พี่โอ้นี่ option โคตรเยอะอ่ะพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดพลับด้านหลังไม่ว่าจะเป็นวัดพลับนี่นางกำแพงอันนี้น่าจะเป็นพิจิตรเม็ดข้าวเม่าหรือเปล่าด้านในเนี่ยเป็นก้อนๆนะ อันนี้คือพระเขาแขวนพระเขาใช้เนี่ยเขาก็เลี่ยมใส่ไว้เองนะครับก็คือพี่ได้พุทธคุณที่แบบครอบจักรวาลนะพี่ๆจะได้พุทธคุณแบบต้องใช้ว่าครอบจักรวาลพี่ เอา500นะครับเอา500 บาทนะครับแล้วก็ปรกนะครับองค์นี้จะเป็นของลพบุรีพี่ ลพบุรีเราเน้นดูง่าย นะครับปกลพบุรีเราเน้นดูง่ายพี่เห็นไหมปกลพบุรีเลี่ยมวินเทจนะครับต้องใช้ว่าเลี่ยมพลาสติกแบบวินเทจเขาจะเลี่ยมหนาหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับพี่นะครับอันนี้ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้บดบังนะทัศนียภาพของเราสักเท่าไหร่นะครับคือเราสามารถส่องและผ่านเห็นได้นะครับเอา300ปกลพบุรีจะพี่จ๋านะครับลพบุรีให้เสียชื่อนะครับลพบุรีอย่าให้เสียชื่อนะครับองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น เนื้อโลหะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นปิดตาหลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้วครับพี่นะครับโลหะมีความเก่า นะครับเอา300หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดครับพี่ โอ้โหดูความจืดดูความแห้งดูความเก่า จืดแห้งและเก่าดูดิ นี่คือหลวงปู่ทวดนะพี่นะเมฆพัด เมฆพัดเอา500ไม่มีอีกแล้วนะครับผมบอกคำเดียวเลยไม่มีอีกแล้วพี่วัดขวางฐานสูง นะครับองค์นี้จะเป็นวัดขวาง เนื้อจะอมเขียวฐานสูงนี่ดูง่ายพี่ อันนี้พระดูง่ายและได้เดิมนะพี่นะวัดขวางนะถ้าท่านใดอยากได้ไปใช้พุทธคุณเนี่ยพี่ดูรอยตะไบเหมือนแทงใหม่แต่เอียงดูเลยรู้เลยว่าแทงเก่าแน่นอนเห็นไหม นี่คือร่องรอยตะไบแบบเก่าๆของเขาเลยพี่นะครับวัดขวาง500 บาทนะครับ พระชัยหัวงิ้วนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมพี่นะครับหัวงิ้ว หัวงิ้วพ่อเดิมนะ เฮ้ยพี่นะครับพระชัยหัวงิ้วนะครับหลวงพ่อเดิม พ่อเดิมเอา500นะหัวงิ้วหลวงพ่อเดิมเอา500องค์นี้ครับพี่นะครับหนุมานแบกแท่นออกวัดคลองขอมนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพี่ออกคลองขอมนะครับก็จะเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่น นะครับเนี่ยไหมแท่นเดิมแท่นธรรมชาติเอา300 บาท นะครับหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับเป็นพิมพ์แม่นางกวักนะครับพระแบบนี้เป็นพระเมตตามหานิยมนะครับนะเกี่ยวกับค้าขายพี่แม่นางกวัก หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ ในไงไหมหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำครับพี่นะครับเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าความเก่า มวลสารและด้านหลังครับพี่เห็นไหม คือเป็นพระเดิมอยู่แล้วพี่นะครับผมขอ500 บาทนะพี่หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำไอ้ตัวจริงนะครับ ตัวจริงไม่ใช่เงินเขาเรียกอะไรไม่ใช่เนื้อปูนปลาสเตอร์นะครับอันนี้เนื้อผงพุทธคุณเห็นเลยนะครับนี่คือหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำพิมพ์สวยคมชัดลึก เอา500 บาทนะครับ เหมือนเราแบ่งปันกันครับพี่นะครับแล้วก็อกคุด อกคุดนี่ไม่ใช่พระธรรมดานะครับอกคุดเนี่ยดูเนี่ยบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์อกคุด เนี่ยดูคาบได้เลยพี่นะครับบางขุนพรหมอกคุด อกคุดเอา 500 บาทนี่คาบกรุเดิมๆเลยพี่โอ้โหไงดูรอยเซ็ตตัวเลยนี่คือการลงกุนะ เนี่ยอกคุด เอา500 บาทนะอกคุด แล้วก็องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อโสธรโอ้โหคมกริบเลยพี่ดูหน้าดูตามาดูเส้นสังกติเนี่ยดูทุกๆอย่างนะพี่นะเป็นพระปั๊มสองหน้า ความตึงความคมเนื้อโลหะเก่าจัดองค์เนี้ย เอา300นะครับ300 บาทนะครับคือเราแบ่งนะพี่นะครับแบ่งกัน แล้วก็องค์นี้เป็นพระปิดตา นี่คือหลวงพ่อทาครับพี่พิมพ์มวยผม นะครับหลวงพ่อทาเกอเดียวครับพี่นะครับพิมพ์มวยผมนี่คือสัญลักษณ์ของหลวงพ่อทานะครับก็จะเป็นขมวดเป็นคล้ายๆดอกไม้อะนี่คือสัญลักษณ์ของหลวงพ่อทาเลยพี่นะครับเป็นพิมพ์มวยผม300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นวัดปากทะเล นี่เห็นไหมหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นวัดปากทะเล เนี่ย พ่อแก้วพิมพ์ปั้นวัดปากทะเลเอา องค์นี้พี่นะเอา500 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นของหลวงพ่อยอดครับพี่นะครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปะหมอนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเนื้อโลหะด้วยความเก่าเห็นไหมนะครับกระแสโลหะนะครับร้อยอุด เอา500 บาทนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปะหมอ ไม่ใช่ต่างวัดอันนี้วัดท่านเลยพี่รุ่นแรก500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่เนี่ยสำหรับพ่อเงินองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมหูประบ่า นะครับรูปหล่อองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหูประบ่านะครับโอ้โหกระแสเนื้อสวยจริงพี่ดูรอยสาด้านหลังเลย เห็นไหมกระแสเนื้อสวยจริงรอยสาด้านหลัง และรอยช่อด้านล่าง ซึ่งไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับพี่ซึ่งไม่ธรรมดาแน่นอนเอา 300 บาทนะครับพิมพ์นิยมอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็ผงสุพรรณเนี่ยพี่นะครับผงสุพรรณองค์นี้เนื้อแบบดูดิเห็นไหมเขียวเลยพี่เห็นไหมแกร่งแห้งเก่าเขียวเลยอะนะครับพระผงสุพรรณเนี่ยพี่ เป็นพระที่น่าใช้เลยนะดูดิ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็พระท่ากระดานนะพี่นะครับท่ากระดานองค์นี้คือเขาเรียกอะไรวินเทจ ไม่มีอีกแล้วพี่ดูดิดูความเก่าดูความวินเทจเขาเนี่ยนะครับพระท่ากระดานกาญจนบุรีพี่เนื้อเป็นเนื้อชินนะ ดูความเก่านะครับพี่ดูความเก่าได้นะสำหรับองค์นี้ คือท่านใดอยากได้ของดีๆไปไว้ใช้นะครับไม่ควรพลาดครับพี่กับหลักร้อยแบบนี้เอา900 บาท นะครับพระท่ากระดาน900 บาทนะครับอันนี้เป็นสายใต้ นะอันนี้เป็นสายใต้ดูดิ โอ้โหนี่ดูสายใต้เนี่ยนะครับ พ่อหมุนไหมหรือพ่ออะไรเอา300 บาทนะครับกิ่งคลองตะเคียน นี่คือพระกิ่งคลองตะเคียนครับพี่ รอยจานเดิมนะครับรอยจานเดิมพระกิ่งคลองตะเคียนนะ สวยเดิมและธรรมชาติ เอา300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสิงห์ นะครับสิงห์เก่าพี่เราไปดูเนี่ย อุ้ยโคตรฉ่ำโคตรเก่าเลยอะ สิงห์นะ เราไม่ค่อยเจอพี่ส่วนมากเก็บกันหมดนะครับอันนี้คือได้ในกล่องนะอยู่ในสีผึ้งมาก่อนนะครับตัวนี้อยู่ในสีผึ้งมาก่อนนะครับสิงห์มีรอยจานด้านล่างด้วยนะเนี่ยไม่รู้จานว่าอะไรนะ เนี่ยดูดิรอยจานนะเก่าปึ๊กเลย เอา500แล้วกันพี่สิงห์นะ ใส่กล่องไว้อย่างเดิมพี่เอา500 บาทนะครับถือว่าแบ่งปันกันในยามเช้าพี่ นะแบ่งปันกันในยามเช้าครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เห็นไหมองค์นี้คือโดนลอกลักลอกชาติออกนะดูเนื้อด้านในดิหนึกเลยพี่เห็นไหม นะครับนี่ดูเขาล้างออกเนี่ยแล้วดูเนื้อเนี่ย ใสหนึกนุ่มเห็นไหมดูคราบทองอยู่เลยนะ เห็นไหมเนี่ยชาติและทองอยู่เนี่ยดูตรงนี้เนี่ย เขาล้างออกครับพี่นะครับเขาล้างออกครับพี่ อุ้ยเนื้อใสมาก นะครับเนื้อใสมากเลยไม่มีกันแล้วนะวัดระฆังนะครับ วัดระฆังนะครับ ดูเขาล้างออกดิ แม่เส้นบังคับพิมพ์900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นของโอ้โหพี่ดูสามชายเหมือนกัน เห็นไหมสามชายเหมือนกันแล้วพี่ดูด้านล่างเนี่ยรอยเดือดเนี่ย เห็นไหมเดือดเม็ดสาคูเลยไหม เนี่ยร่องรอยในการเดือดในเดือดเป็นเม็ดสาคูเลยนะ เอา300 บาทนะครับสามชาย นะครับสามชายครับพี่นะครับองค์ใหญ่เขาเรียกว่าสามชายใหญ่นะครับสามชายใหญ่แล้วก็องค์นี้ เนี่ยพี่ลองดูดิองค์นี้ก็สวยนะ ครับองค์นี้ก็สวยนะพี่ลองดูดิ เนี่ย2460นะครับหลวงพ่อโสธร แนวหลวงพ่อโสธรครับพี่แนวหลังโอ้โหพี่ดูตัวหนังสือดิ นะพี่ดูตัวหนังสือดิ เอา500พี่หลวงพ่อโสธร2460นะ ครับ2460แล้วก็องค์นี้ จริงๆก็เป็นพิมพ์นกก็พี่ดูนกเนี่ย เป็นพิมพ์นกเล็กนกเล็กก็พี่นะครับรอยอุดยังอยู่นะเนี่ย รอยอุดยังอยู่นะอันนี้เพิ่งได้มาในรอบเช้าเลยพี่ไม่ได้แกะได้ตอนหน้าหลวงพ่อปานเลยไม่เคยแกะออกมาดูเลยนะ เราพาได้มาเดิมๆเลยนะพี่ดูดินกเนี่ย เอา500 บาทนะครับพระท่ากระดานครับพี่นะครับท่ากระดานกาญจนบุรีนะ เนื้อตะกั่วสิมแดงเนี่ยดูเนี่ย ดูคาบเนี่ยท่ากระดานกาญจนบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสิมแดง แล้วเนื้อเขามีความเก่าเห็นไหม เห็นไหมเนื้อมีความเก่าเห็นไหมท่ากระดานนะเอา500ท่ากระดาน500อันนี้จะเป็นของหลวงปู่โตะครับพี่แนวรูปทรงหยดน้ำนะครับหลวงปู่โตะ เห็นไหมรูปทรงหยดน้ำหลวงปู่โตะเอา300 300แล้วก็องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับอยู่ในโอ้โหดูเนี่ย แล้วถ้าอย่างเงี้ยผมจะพลาดหรือพี่ดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดิเนี่ย แล้วเนื้อเขาเป็นก้อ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 นเลยพี่ดูดิ วัดระฆังนะครับแล้วผมจะพลาดเลยพี่นะพระบ้านๆแบบเนี้ยนะพระบ้านๆแบบเนี้ยผมจะพลาดเลยดูดิ โอ้โหวัดระฆังแบบดูดิแล้วแก้วจะก่อเห็นไหมเก่ายังเป็นรูปหัวใจอยู่เลยสมัยก่อนเขาเรียกมา เห็นไหมสมัยก่อนเขาเรียกไหมพี่นะเป็นรูปหัวใจไหมรางๆโอ้โหพระยังสวย เนี่ยพระบ้านๆนี่พี่มักจะมีมนต์เสน่ห์เสมอนะพี่นะพิมพ์ใหญ่รอบเช้าเอา500 บาทนะครับ500 บาทรายการสุดท้ายแล้วท้ายสุดกับพี่นะครับหลวงพ่อเงินกับพี่อันนี้เป็นพิมพ์5ชายนะ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์5ชายนะครับโอ้โหพี่ดูกระแสเนี่ย5ชาย เห็นไหมดู5ชายนี่ดูกระแสได้เลยเนี่ยดูรอยหยอดรอยเทนะครับแล้วดูเนื้อนะ โอ้โหพี่แบบ กว่านี้คงไม่มีแล้วล่ะ กว่านี้คงไม่มีแล้วล่ะ เดิมจริง เอา500 บาท5ชายครับพี่5ชาย500 บาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ